ครับ ป้อแม่ปี้น้อง เฮายังอยู่กั๋นตี้ต้งนะครับ <laughs> ไม่ใช่อยู่ตี้ห้างบิ๊กซีนะครับ นี่มันห้างต้ง อันนี้ก็เป๋นสวนหอมของปี้ลุนนะครับ ก็ขึ้นเงาแล้วนะครับ ตะวันยามแลง ป้อแม่ปี้น้อง บ่ว่าตี้ไหน งามหูงามต๋าไปหมด <laughs> นี่แหละครับ บรรยากาศในก๋านชมทุ่ง บ่ใจ้ว่าไปห้อง <laughs> เย็นๆ ในห้องแอร์โลตัส หรือว่าบิ๊กซีอะหยังก็ได้นะครับเนาะ เฮามาห้างนา <laughs> บ่ต้องสรรหาห้างบิ๊กซีหรือว่าห้างอะไรทั้งหลายแหล่นะครับ ป้อแม่ปี้น้อง ถ้าไปห้างจำพวกนั้นน่ะ มันอันตราย <laughs> นะครับ ถ้าเฮามาห้างอย่างนี้นี่บ่มีอันตรายครับ เพราะบ่ได้ล้วงกระเป๋า <laughs> ถ้าไปห้างบิ๊กซีกระเป๋าฉีกเลยครับปี้น้อง มันก็ ผมก็เดินมาซื้อห้างติ๊กๆ นะครับ เผือกตังนี้ยังดีนะครับ แต่ราคา นี่ก็ต้นกาแฟ นี่ก็มะม่วงหาว มะนาวโห่ เปื้อนๆ บำรุงก๋ำลังดีขนาดครับ ถ้าหน่วยดำๆ แล้ว โอ้โห กิ๋นแล้วหลับปาดฝังดินนะครับ <laughs> หลังยุบสาลีไปเป๋นซอกก็ใก้เกินไปนะครับ นี่ นี่ มีสี่ห้าต้นครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องใครอยากจะกินนะครับ เพราะอันนี้เนี่ยมันเป็นผลไม้ตั้งแต่